อ๋อฝนก็จะมาครับพี่น้องต้องบั้งไฟก็จะจุดนะครับเป็นบั้งสุดท้ายของมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สนามแสนแก้วครับพี่น้องครับ ดอนไม้งามอ่าเจ้าวิหาครับพี่น้องครับ เจ้าวิหาฝนก็จะตกฟ้าเหลื่อมพี่น้องลุ้นไปด้วยกัน โอ้ถูกโทษฝนตกเอ่อฝนก็จะตกครับพี่น้องอ๋อตามมองนี้กันครับพี่น้องเจ้าวิหาโอ้ยฝนพี่น้องพี่น้องครับฝนก็สิตกครับพี่น้องครับลมมาโอ้กำลังต่อต่อครับพี่น้องครับฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าบั้งสุดท้ายของประจำมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
อ้าวตำรวจมาแล้วฝนจะตกแล้วครับฟ้าก็ฮ้องครับพี่น้อง
เอาลงจากเวทีเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ตกมาแล้วเจ้าไปหาครับ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตึงตึงเลย
นี่นี่เลยพี่น้องคุณพี่พี่โอ้คุณครับ
ไปได้จำจำเมฆมิตรจีรี
สุดยอดของลำตัวแน่นอน
ไปได้สวยงามครับพี่น้องครับ
นี่นี่เลย
โอ้เกี่ยวครับ โอ้ว่าแต่แต่ว่าสิไหลว่าซั่นน่ะนะสิโน้มโน้มซั่นไหนโอ้ไหลไหลไหล
โอ้ ลมโตครับลมโต เลียนเลียนครับพี่น้องไหลลงลงดีแล้วครับโอ้ไหลข้างไหลเลยนะ
ไหล ไหลครับพี่น้องครับ
โอ้ยเบรกบ่เบรกบ่เบรกเบรกโอ้บ่มีเบรกครับพี่น้องบ่มีเบรกโอ้ไหลเป็นไหลครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่เรียบร้อยพี่น้อง เออ แน่นอนเลย เอา ไปสองร้อยครับพี่น้อง
เจอได้เจอเจอได้เจอกับพี่น้องครับอ่า